ทัพนักตบลูกยางสาวไทยถึงฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเดินทางตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เวลาประมาณเกือบเที่ยงของเวลาไทยนะ แอดได้นำบรรยากาศของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ที่เดินทางถึงกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์โดยที่นักตบลูกยางสาวไทยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากฟิลิปปินส์เลยนะคะ ทุกคนตั้งแต่ลงจากเครื่องเลย เมื่อทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ และทีมงานได้ลงจากเครื่องบินนะคะ ก็มีการต้อนรับจากคุณตุลไตรโสรัตน์นะคะ เอกอัครราชทูตณกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ทันทีเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ พี่ๆมาขอถ่ายรูปกับน้องบีมบีมเบชยากกรำและนักตบอีกหลายคนเยอะเลย ถือว่าการต้อนรับของฟิลิปปินส์เป็นไปอย่างดีเลยนะคะเนี่ยทางคุณตุลนะคะ ไตรโสรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงมะนิลานะคะ ได้นำเจ้าหน้าที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยและทีมงานของเรา เมื่อนักกีฬาถึงกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็ได้เข้าพักที่โรงแรมทันที โดยนักกีฬานะคะเข้าพักที่โรงแรม Discovery Suite มะนิลานะคะ โรงแรมนี้สวยมากเลยนะคะ ทุกคนตึกสูงมาก เมื่อนักกีฬาถึงฟิลิปปินส์ประมาณเที่ยงนะคะ พอเข้าพักโรงแรมเสร็จก็ได้เข้ามาฝึกซ้อม ยังไม่ได้ฝึกซ้อมที่สนามนะคะ ก็คือฝึกซ้อมทาง weight training แล้วก็มีการ cardio บ้าง และวันนี้ค่ะเช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือฝึกซ้อมโยคะ เล่นโยคะและ cardio ทันที บรรยากาศการฝึกซ้อมนะคะ เล่นโยคะและ cardio ตื่นเช้ามาเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตามสไตล์ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ และช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันเสาร์จะมีงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมของทีมร่วมแข่งขันทั้งหมด โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนและกัปตันทีมของทั้ง เก้า ทีม ประกอบไปด้วยจีน เกาหลีใต้ อิหร่าน เวียดนาม ญี่ปุ่น ไทย ไชนีสไทเป หรือว่าไต้หวันนะคะ และออสเตรเลีย โดยการแถลงข่าววันนี้นะคะ ภาพที่ออกมาก็มีกัปตันทีมนะคะ พรพรรณ เกิดปราชญ์และโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ ได้เข้าร่วมการแถลงข่าววันนี้ พร้อมทั้งกัปตันทีมของแต่ละทีมทั้งออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น อิหร่านนะคะ หลาย ๆ ทีมที่ประกอบไปด้วย เก้า ทีมที่แอดได้แจ้งไว้เมื่อกี้นะคะ ได้เข้าร่วมเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันวันแรก เริ่มการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์เมื่อเข้าร่วมการแถลงข่าวเสร็จในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็คือตอนบ่ายมีแถลงข่าวนะคะ แล้วก็ตอนเย็นทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะมีโปรแกรมซ้อมที่สนามแข่งฟิลออยล์ฟลายอิงเซตเตอร์นะคะ ให้เวลาซ้อมของแต่ละทีมแต่ละประเทศ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดจะเก็บภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมในสนามมาให้ทุกคนได้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ขณะที่แถลงข่าวอยู่นะคะ ทางทีมญี่ปุ่นก็ได้เข้าฝึกซ้อมที่สนามแล้วเรียบร้อย คิวต่อไปก็คือเป็นคิวของประเทศไทยที่จะเข้าต่อจากญี่ปุ่นนะคะ AVC ค่ะปีนี้นะคะ เจ้าภาพฟิลิปปินส์จัดงานค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นสนามและการเตรียมพร้อมต่างๆนะคะ เป็นระบบมาก ถ้าใครอยากดูสนามจริงที่ไทยจะลงแข่งขันนะคะ ให้ดูคลิปที่แล้วนะคะ คลิปความอลังการของสนามฟิลิปปินส์นะ โดยเมื่อทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ถึงกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ ก็ได้เน้นย้ำให้นักกีฬาระมัดระวังตัว ป้องกันตนเองให้ดีที่สุด เพราะไม่อยากให้ใครต้องติดโควิด สิบเก้า อีกค่ะ เพราะถ้าใครติดโควิด สิบเก้า คนเดียวก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ในการแข่งขันรายการนี้ ทีมไทยจะผ่านโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ค่ะ สู้ย้ำเรื่องตารางการแข่งขันค่ะ เพราะว่าใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วค่ะ ไทยพบกับญี่ปุ่นนัดแรกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคู่ปรับคู่แค้นกันมาโดยตลอดค่ะ ใครดูผ่านทีวีนะคะ กดเลข สามสิบเอ็ด คือช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่องวันจะถ่ายทอดสดเวลาบ่าย สองสี่สิบห้า นาที ถ้าใครสะดวกดูผ่าน YouTube search ว่า พี พี ที วี สามสิบหก จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube เวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่า หก คนแรกในสนามที่โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลจะนำลงแข่งกับญี่ปุ่นจะเป็นใครค่ะ และฟอร์มการเล่นของไทยในรอบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ห้ามพลาดกันเลยนะคะทุกคน ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึก AVC ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ